มาบานี้แฟนเอ้ยแฟน บทนิทานกำลังเขียนยันเมื่อบ้านก่อน ฟังเบื้องนางและตอนเอาไว้ตอนสว่างเศร้าสถาเจ้าจงคอยเมือง ละควงเมตตายังเอื้อเพื่อยังบ่เบื่อดอกดงลาน คอยเสนอผลงานผ่านกระจายออกมาเลย ไก่มีเดือยผู้มีกาเอ่ยนามคงต้องสมซื่อ ให้แฟนสาวแฟนลือ สมว่าเป็นเด้อผู้น้องหารับรองบ่ยอมไทย เด็กนครนี้ละเด้อขอฝากไว้จะไปแน่เด้อเสียงหลาน แห่งบันดาลของแฟนแฟน อยู่ทั่วลาวคงจำได้ เคยสนับสนุนไว้เป็นแรงใจบ่ได้ปล่อย ผ่านผ่านมาหลายบ่น้อยก็เคยส่วนหัวแต่งเติม มาปีนี้นั่นก็เพิ่มเติมแต่งทั้งแสงสี เครื่องเสียงทางเวทีสะดวกดีคำนี้ไว้ ขอแรงใจจากแฟนดาวเหนือเอ้ยใต้ตัง ให้เสียลาลามน้อเมื่อดีดีนาว่าไกล หันมาย้อนกาเบื้องกำไปทั้งสาวงามที่แล้ว ทั้งอาคีคนสวยฝ่ายเมียเรื่องของอาย
เฮ้ยปากหวานชะเนาะผัวนี่ก็ได้
เอา เจ้างามตลอดกาลนั่นแหละเนาะ
ดีใจ
เนี่ย
อาคีมีความสุขหลายหลายก็จึงมื้อนี้
เนี่ยอยากได้ดอกอยู่ไม่เอาพุทจักเลย สงสัยอยากได้ดอกอยู่บ่เนี่ย ดีใจหลายเด้อน้องอาคีนั้นบ่ไกลห่าง อยู่เคียงข้างอายบ่เด้ออาย อายอาคีน้อง แม่ละผู้เดียว เขียวเอ้ย นี่ละน้องน้อย แจ้งแล้วก็ยังเสียงดีอยู่เนาะคิดว่าสิแหบทะเลาะซะ ไปหาไปย้อนมาทีมันก็ยังยกขาอยู่นี่เท่า
ว่าจังใดเนาะ
ในจิตใจของอ้ายเมื่อนี้คิดจังนั่นก็ สิบตนทั้งคำก่อกระสร้างเนาะเขาเห็นเองเนาะเขาเนาะ
อีตัวนี้ไง
ว่าสมีก็ยังผิดแล้วเนี่ย
เครียด
โอ้ยอย่าเทียบโถอีแม่เมีย ไอ้ใส่ดอกเหรอ ไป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 นอนหารับหานอนมัน คำเลยเด้ อีกมันนอนเพิ่งอีกสุนอนลุม นอนลุมมันเปียก เพิ่งไปไง นอนกับเมียนะเมียเอ้ยเท่าแก่แล้วเหี่ยวหนักกะยากเถอะเนาะคอยดีเนาะ น้ำบอกเสียงมาตกซ้ำนี่เด้เนาะ เอาตุ้มเต่าตุ้ม ผ้าห่มผู้ใดก็สร้างของเตือนกับเปื้อน ขออนุญาตเด้อ ເມຍໄຜກໍໄດ້ <laughs> ເອົ້າ ເຮົາ
ไป
สินอนท่าใดนี่
โอ้ยนอนนอนทานี่แหละ
นอนท่านั้น
เออทาถนัดของ
บ่คักนะนอนท่านั้นนะ
ทาถนัดของข่อยนี่นะ
ท่าถนัดบ่เด้
เออ
นอนตะแคงนี่ กองก้นเป็นหยังเรา เออแล้วหัวพุ่น เคยแล้วเนาะหัวน่ะเนาะ
ไปนอนเถ่า
หยอกซื่อๆแล้วนอนกันนอน
เมื่อยแห้งหลายเมื่อยเวียกเมื่อยงานก็บ่แห้งแล้วแม่ขี้ก็ได้
เออ เสร็จเวียกราชการก็สินอนไปได้ อย่าอิจฉาเด้อผู้เบิ่งก็ได้เบิ่งก็เบิ่งไปซื่อๆได้อย่าไปคิดนะเนาะอันเนี้ยแล้วมันบาปได้อยู่ในวัดได้ อย่าสุคิด
โอ้ยเจ้าก็จักไปยังอีหยังดอกแห้งหนาวอยู่นอนซื่อๆอย่าตี
เอาขาใกล้ขาไอ้สติหลัง
อย่าตีอย่าตี
นอนนอนนอนกับปากหลายคนสิได้ยิน ผัวกับเมียนอนได้ยินก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ
เขาก็มีความสุขแท้เนาะ ไอ้
รู้ล่ะ
แม่นอีหลี แม่นอีหลีเนาะมันนอนอยู่ด้วยกันสองคน เอ้ยอีนางหยังอัคคีมันนอนกอดพ่อเอาอยู่เขาสิจังได๋ ไปจังไดต่อ น้องสิสะกด
น้องสะกดจิตได้ถาม
มันรับไว้สะก่อนเอาสิแต้มรูป เป็นจังไดบอกมัน มันแต้มรูปอีเสนามึงนี่
บักลาเอา
อีขวงเอ้ย แต้มกับใครเลยบักหลา อย่ามีบาปมีกรรมเด้อพ่อเด้อ
อันนี้เพชรสลาดมาถึงแล้วปากท้องนอกของพ่อ หน้าผาโลงกวงกวงบิดาเจ้าได้นอน อยู่กับเมียเคียงข้างนางเอาขี้นอกขับแน่ มือนี้แม่กูบอกหัวบาปหายอย่าพันขาให้เท้าตาย อีอาคีเอ้ย อีอาคีเอ้ยมึงมาทำบาปหาย มึงมาทำบาปหายใส่แม่คำกองกูแล้ว เดี๋ยวนี้แม่คำกอง เล่านั้นไปอยู่ใส่ อยากเห็นตาแม่ของเขาแท้ๆเอาไปไว้ เสื่องอยู่ใส่ เอาไปไว้ เสื่องอยู่ใส่ อีเวนมึง จะได้มา ตีเร็วแล้วพ่อ สะกดได้แล้วพ่อ
สะกดแล้วแล้วต้องจีค่ายม้วนสะกดด้วย ตื่นสู้ แม่ครับบอกอยู่ไส
มันก็ยังนิ่งอยู่บ้านี้ สะกดไหมลูก มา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 ไอ้สิสะกดเองไหม มันสะกดของข้างเบิ้งสิสะกดให้เบิ้งนี่
แต้มใส่นะครับเลยไอ้ ปากให้กว้างก็ได้แต้มให้กว้างกว่าเก่าโลด มือเศร้าก็ต้องจ่ายค่าโตด้วย
ปลุกมาดูนี่บักฟ้า สะกดมันแล้ว
ตื่น
ตื่น สิตื่นแล้วบ่ตื่นเลยดิ
เฮ้ยกำลังนอนขังจะปลุกเองให้เนาะเมียนี่ก็ได้
โอ้โห
คือว่าพากันสนุกสุขสบายแท้
โอ้ย
ฮะ
มันได้แจ้งในหงโอ้ยสมปุกกำลังนอนขากำลังเห็ดขากำลังแซ่บเลยนะ อ๋อจะเป็นบ้าที่ อ๋อ ยังเอา
เอ้า
จะเป็นบ้าบ่ยังแต่ที่หน้าผากเจ้านั่นนะ รูปยังคือมีคำมีมีไข่สองหน่วย
เจ้าก็ เป็นหยังคือมีคือคือหูเต่า
เออ
คือหูเต่านี่เจ้าน่ะ
บ่แม่ดอกเจ้านี่บ่หน้าผากเจ้าเห็นบ่บ่เชื่อบ่มีไข่มี
เจ้าบอกมาแตกใส่ข่อย
เป็นบ้าตีนอนอยู่น้ำกันอยู่ย่อยๆ
หรือว่าหรือว่าสิเป็นเลขเลขเต่า
เลขบ้านเจ้าตี บ่แม่นเจ้าบ่มาแต่งซะข่อย
ข่อยบ่ได้แต้มข่อยก็นอนหลับคือกัน
เจ้าบ่แต่งข่อยบ่แต่งมันมาตัวไหนมันมาแต่งล่ะบัดนี้
ฮะ อีสัตว์
กูนี่แหละเป็นคนแต้ม
ฮะ
แม่คำตองกูจะใส่
บอกว่าข่อยเบิ่ง
ผมเบิ่งครับ
เห็นบ่
นี่ ตัวนี้พุ่งสูง แม่เขาบอกว่าเป็นเสียงอยู่ใส
เอาเด็กน้อยที่มันมาแต่ไสบัดนี้
ฮะ
สูยังคือเสียบังอาจมาเข้าราชวังของกูนี่เหรอ สูมาแต่ไสนี่เหรอ มาแต่ไสบังอาจไม่อยู่ราชวังของกูนี่
มาแต่ใส่มึงก็ต้องรู้
เออ
แม่คำกองกูจะใส่
เจ้าหูจัก คุณจะพูดแม่เขาบอกเดี๋ยวนี้นะอยู่ใส
คำกอง
กองใด
เดี๋ยวนี่แม่คำกองกูจะใส่
โอ
คำกองใส่บดี
้
คำกองอยู่บ่อนเลี้ยงหมูอยู่ยายอยู่นั่น
มึงไปเอามาให้กูเดี๋ยวนี้ ขับสูงบอกเอามาให้
คอขาดสุก
ข้อขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน
ถามนั่นอีกหรือ
มันก็เป็นตาญาติเห็นเด็กน้อยสองคนแบบนี้นะ
มึงอย่ามาอ้าปากเลยปากมึงคือปากคนนั้นสิกว้างคือกันเนาะ
ที่ถามนะ เบิ่งปากเจ้าของเองปากเจ้าของ
แต่สั้นเล็กน้อยสลอสแลเว้ยมันมาแต่จากไหนบัดนี้
อ่ะนี่
มันคือถามหาอีคำกอง
แสดงอิทธิฤทธิ์เลยเพิ่นเบิ่งเลยเสกน้ำผลกันเพิ่นเลยไอ้
มึงเสียดยัง
เจ้า เด็กน้อยนี่เป็นตาญาติแม่บัดนี้
อุ้ย
แม่คำกองกูใส่
ไปใส
โอ้
เดี๋ยวนี้แม่เขาบอกกูอยู่ใส หือ
เตี้ย มึงบอกว่าตอนนี้เขาสิขากูก็เตี้ยเขาบอกมาเดี๋ยวนี้เตี้ย
อยู่ใสแม่เขาบอก
จะยาก
สูงจะดอกโอ้ยลืมสื่อบ้างเลย สูงก็สูง
เดินมาเลยทหารมีเท่าไรเอิญมาเลย
เอาอีกคำตอบมาเลยเว้ย ตายครับเด็กน้อยมาแต่ทั้งไหนเอ๊ะมาดิ
คือกูเคยเห็นจักเทือคือเขามาได้จังไดสิมาเอามาเข้าไปใส่ก็ไปจัดการ
เสียหน้าไปยิ้มเปื่อยเปื่อย
โอ้นี่แหละคือหมาหน่อยสี่ตัวนึง
โอ้ยสิโตสิ
ไม่อย่างที่
มันคือคุณคุณ
อ้าวมันมาคุณคุณมันยังบอกหูอยู่
คำมึงบอกเอาแม่คำกองมาให้กู
ตายสถานเดียว
กูจะเสกให้มึงเป็นหมา
ของไม่สินี่ก็ของก็อยู่บนแน่โป๊ะแน่
ไปเอามา
ไปเอามาเดี๋ยวนี้
ไอ้
ไม่อย่างที่
ส่งไปไหนจะไปมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ถามก่อน ไม่มีอย่างเหรอ เรื่องนี้อย่างหมา ซีโต เด็กน้อยซี มันไม่ได้อย่างเหรอ
คำกองคำกองกับบู
คำกอบใส่
อาคี
ลงซื้อตัวเอง
อาคีกับบูมันเอาเรื่องอย่างมาเว่าอาคีกับบูคือกันไอ้จุ๊บนี่
โอเค
อยู่ใส่แม่คำกองกูอยู่ใส่
เอาออกมาไอ้สูง เอามาไอ้สูงเอามา คำกองวะเนี่ยเอาคำกองก็เป็นนาแบบนี้
อันนี้มันเป็นคำกวาง
มึงเอาไปมาไอ้สูง
อันนี้มันตัวปลอมอ่ะเนี่ย
ฮะ
ตัวปลอม
โอ้
อันนี้บ่แม่นคำกองอันนี้บ่แม่นคำกองกู
ตัวถูก นี่
อยู่ใส่แม่คำกองกูอยู่ใส่
สูง
เฮ้อ
กูบอกให้คำกองมามึงไปเอาผู้ใดมาเนี่ยมึงเอานางคือลิงหรือมึงมีมาอีกอย่าง
อันนี้เป็นอีแข้งมันมาอีแข้งหลายเออมันคือแข้ง
คำกองหรือคำแก้ว
มึงนี่หูเบา เสือคนง่าย
นะ สิเฮ็ดจังใดดีกับคน สวนสร้างมากไปดิ
เป็นถึงพระราชา แต่ให้คนมาขี่หัวอยู่
เป็นอย่างกระแทกแบบนี้คือมันร่มแตกหรือกูในนอกแบบนี้เนาะ เออ เป็นพวกเจ้านี่เป็นผู้ใดกันแท้เฮ้ยน้อยๆจะมาขึ้นมึงขึ้นกูกับกูกูเท้ารุ่นพ่อกูด้วยนี่
ก็บอกแล้ว พวกกูคือหมาสี่ตัว ที่ถูกจุไปลอยน้ำ
แม่เบิ่งสิไปสอบให้คำกองกันเด้อ
หมาซีโตเอาไปเลิกหน้ากูใส่เอ๊ะแบบนี้เฮ้ย
ถ้าอยากรู้ความจริง ถามนางอาคี
อาคี
ไอ้จังไดไอ้ ไอ้แคน ไอ้แคน
อาคี
ไอ้จังไดไอ้
ว่าความจริงไงฟังดูมันเป็นจังไดกันแท้เหรอ เป็นได้น้อยสามสองคนมาเบาเนี่ยมันเรื่องกันแท้เหรอ มาที่โตมันเกี่ยวอย่างกันอีก
ไปเสือเขา จะมานี่อย่าไปเสือเขาเด็กหน่อยบ้านไปอย่าไปเสือ
อัคคี พัฒนานี่แล้วบอกว่าจริงไอ้พังมึงดู อีแค่ มึงมาดีตัวดีอีแค่
ไอ้แคน
มึงจะไม่ได้ยิ้มเป็นแต่เสร็จกูต้องเป็นเสี่ยวมึงแหละ
อย่าไปเสือ ผัว ผัวดูหนูอย่าไปเสือมันเด็กหน่อยปากกูสิ้นกินแล้วเนาะ ไปเสือ
อัคคี
จังเลย
เด็กหน่อยสี่โต หมาสี่โต นี่มัน มันไม่ได้อย่างกันแท้เนี่ย พวกเจ้าทั้งสองคนน่ะเป็นลูกเต้าเราขอผู้ใด
นี่ ก็ยังบอกอยู่ ให้ไปเอาแม่คำกองมา
แม่คำกอง อัคคี อัคคี
ว่าจังไดอ้าย
นี่เป็นอัคคี เป็นคนสร้างเรื่องเป็นบ่เออ
สั่งเลยเนี่ยอัคคีบ่ได้สั่งหยัง
เด็กน้อยสองคนเป็นลูกของคำกอง อีแค่นี้ กูบอกบอกมึงไปมึงก็ต้องไป อัคคี
ว่าจังไหน ว่าจังไหน
ว่าความจริงแล้วมึงรู้หูแตกมึงยินหัวหัวหูแตกมึงยินบอกเฮ้ย มึงเชื่อกูบอกว่า เฮ้ย มึงเชื่อความรุนแรงกับกู
ยอมแล้ว
คำมึงมึงก็บอกมาเรื่องมันเป็นยังไง
กล่องมันได้ลูก ไอ้แก มาอธิบายใส่กล่อง
มึงบอกว่าหูแค่หูมึง มึงบอกว่า ตัวกลาง ยอมก็บอก เฮ้ย
ยอมแล้วเขาจะ
ถ้ายอมมึงต้องบอกกู เล่ากูฟัง
โอ๊ย
ยังอีก เฮ้ยมึงจะไปใส่ มึงจะไปใส่เมื่อเห็นตัวดี เล่า บอกมา ก่อนที่ปากมึงสิไม่ได้เล่า
นี่ไม่อาคีมาแต่แม่
โอ้เห็นกะนี้จะเป็นคนโกงขึ้นมาจะเป็นคนเมา
ก็ยังไม่อาคีหรอมั้ง ยังไม่อาคีเปล่ายังมีเลย
เสื้อกูบอกว่า เถียงกันไปเถียงกันมาอยู่
สเด็จพ่อเด็จพ่อ
ไม่อย่างอื่น
พวกนี้นี่ อาจารย์สมควรตายแล้วหน่อย
เรื่องอย่างอื่น
เพราะว่าพวกนี้คือแผนการ ทางนั้นหมด สมควรตาย
คนถามคนน้อยสองคนเป็นลูกของคำของมันบ่
แม่หน่อย
แล้วอีกสองคนเนี่ย
อีกสองคน มันสโลปหน่อย มันพนันตื่นเถื่อน
มึงสิเอาความดินมาเว้าเนี่ย
โดยคณะที่เป็นพวกเพื่อนเขาเดินทาง
สูงก็เป็นตาสร้างโมเมนต์ที่ไม่กลับได้เหตุการณ์ผู้จักสูงก็ได้
ผัว ผัวสุดที่รัก อย่าหายเมียเถอะ
อาคี
ผัวจังเลย
เรื่องที่มันเกิดนี่มันเป็นความจริงไหมบ่ เฮ้ย ใครยองเว้าดีๆ
เป็นความจริงเหรอล่ะ
เป็นไงน้องเพศจังสิ
อย่างว่าพี่จุมานี่นั่นแหละเป็นแต่อีกระป๋องดีกว่าพี่ พี่ก็เลยทำทุกวิถีทาง
อาคีก็ยังเป็นเมียของอ้ายเป็นนางขี้ขึ้นไฟต่ำจังสิฮะ
แต่มันบ่คือเก่า
บ่คือตัวไหน
อีกระป๋องมันมีลูกไอ้เจ้บ่มี
อ้าวเป็นไงมึงจะบ่มีอาคี อ้ายก็คือนอนมันอยู่มึงจะบ่มี ก็มันสวนมึงนั่นล่ะ เฮ้ย
ยอมแล้ว
นั่นนี่สิมาว่ามาอีกตี เอาบ่เด้ออีแค่มาอีก มึงจะคิดว่ามึงสิรอด
ผัว
มึงมานี่ ตกการมึงมานี่ มา มา ตกการ ตกการ ไป มาดิมาอีก มึงมักลิ้นบ่บดนี่เหรอมึงมักลิ้นบ่เหรอมักแข้งบ่ มักแข้งบ่
โอ๊ ยไม่ทน ไอ้แค่
สิเบิ่งหามันยังมึงคืออะไรที่
ขน้อยยอมแล้วขน้อยยอมรับผิดทุกอย่าง
หน่อยยอม
ขันย้อนแต่โดนมันก็ดีแล้วนี่มึงเริ่มจะเชื่อ
ขน้อยยอมแล้วนะ พญาจุลมณีขน้อยยอมแล้วขน้อยบ่เฮ็ดอีกแล้วต่อไป
เมื่อเอาหน้าจนเลิกเชิงไปดิก็ย้อนสูนละ เออ ว่าจังไหน
ผัว เมียยอมแล้วใช่ไหมเมียเห็นอย่างก็ได้อย่าถ่ายอย่าตีท้อง
สิยืนเบิ่งจังสั่นบอกคือบ่ลงบ่เว้าหยังจะคักแน่เจ้าสองคนก็ได้ ยิ้มเฟ้อยิ้มเปื่อยสุกลูกกูหั่นล่ะ
มันคือความจริงนั่นแหละ พวกนางอัคคี กับนางแขกนี่ เป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมาทั้งหมด เจ้านี่ก็โง่ไปเสือเขา ให้เขาจูงมาจนเข่า ปานคุ้ยไปถึงพระราชา
เป็นแต่สร้างในลูกหมาบ่เว้าเนาะ
กับม้าเลยม้าสี่โตนี่แหละที่เจ้าไปทิ่มนั่นน่ะ
ลูกหลา พ่อก็บ่ฮู้เรื่องหยังคือกันกับเจ้านั่นล่ะ สิว่าคนนั้นจูงคนนี้จูงเจ้าบ่เป็นพ่อเจ้าบ่ฮู้ดอกว่ามันเป็นจังไหนปัจจุได้ลูกกับเมียสองคือกูก่อนกูคิดเอากูแต่มันกว่ากูดอกเบิ่งข้างเอาเด้
ไอ้จุมนี่ เมียยอมแล้ว เสียเมียเห็น เห็นได้หมด
เฮ็ดหยังก็เรื่องของสูเฮ็ดหยังก็เฮ็ดควายลูกเป็นจัดการ
เห็นยังก็ได้อย่าตีโถ อย่าถ่ายอย่าตีโถ ยอมแล้ว
เจ้าอยากเห็นบ่แม่คำกองของข่อย
คำโกง อยู่ใส่ ลูกหลานคำโกงอยู่ใส่
ขันเจ้าอยากเห็นแม่คำกอง จับอีสองคนนี้ไปขังคุกขี้หมู
บักสูง
ให้มันสุกกับมันเฮ็ดกับแม่ของข่อย
อีแค่มึงมาดิอีแค่ มานี่ ลัดไว้ลูกลัดไว้
โดยเพคะ
ไป
ข้าน้อยยอมนะพญาจุลมณีได้ทำลายข้าน้อยเลย
ไอ้แพงขี้หมูเลยจะพูดดีๆเลย
สูสิได้ไปเลี้ยงจาเลี้ยงหมูแท้เมียของกู
ตายแล้ว
โดยเฉพาะคนก็คือของเท้าพ่อแท้
ตายแล้ว
ตาย
อาทิตย์
เป็นน้องเป็นไห้เลยขี้เกียจได้คนไห้
พอได้ฟังพี่เธอ หัวใจอ่อนลงลอยลอย
เป็นสัตว์อ้อย ถึงรถตัวเองก็เป็นสัตว์อ้อยก็ต้องมาตายกู
โอ้ยแน่น้องนางจึงถอนมันสาวตัวพระอินทร์คง เปิด อาที่นางเป็นคนหายเป็นคน ลายลอยเลี่ยมโอ้ยลายลอย
เจ้าหากูโตเตียพี่นะ
อาที่ยกผิดแล้ว โอ้ยแน่น้องเอาพี่ยานยกขึ้นตั้งให้เบิ่งแยงแน่คน
มึงยกไว้อยู่ละมึงไม่อยู่ละกูบังคับแต่ได้กูกับมึงเนี่ย
ลายบอกมีบอนเว้า อาศัยเราเทวา พญาอินทร์พุทธาทิพย์ให้ซองเอ็นเวน น้อง
สิไปเอิ้นหาพญาเทวบุตรเทวดา
น้ำตาน้องน้ำโต
ไอ้บ้า
น้ำตาน้องน้ำตรงเดินไม่เอาแค่เอาคืนเก่า ความเพียงท้องใจของของน้องตั้งแต่เด็ก
มึงเนี่ยมึงเอาไปไม่ได้ดอก
โอ้ก็เจ็บหู
ฮะ มึงจะเอาอย่างไปกูบอกให้มึงจักสิ่งจักอย่างกูให้มึงไปตากับกูไปหาขี้หมูนั่นละ
ลายบอกมีคำใด เขาเอาบอนเปิดคอนใส่
อามัน
อาค
แก
ใส โอ้ยแน่น้องเกิดบ่ได้นางหองของแก้วยนบ่ดวง
มันสัวมันสิได้นานที่
ก็เป็น
หน้ามืดตามัวคือว่าเนี่ย
ฟังเสียงคนเก่า มองถึงไหลหัวเอิน เอิน เขาเอาไปเลี้ยง
คักบ่อีแข้งมึงคักบ่บัดนี้
นางเอาแพ้บังตาหอมเอาถุงเป็
หอบเอาคุณไปฆ่าอยู่กับขี้หมูคุณ
น
อีแข้งก็ไปขึ้นมาข้าวป้อมแพ้กับสู
อย่าลองห้องว่างท้องบนเคยอยู่บนเคยอยู่
ไอ้คุณจะภูมิมีผัวมีเมียกันสู
นางเอ๋ ย
มา จับเอา ป้าข้าอะไร
จุมันนี้ ไหลน้องไปอะไรไว้จุมันนี้
มาเด้อ
ไปเลยกูว่าเอาเพื่อถูกสวดมึง
มาเอาไปขังฝึกขี้หมู
โอ้ยแน่น้องไปเลี้ยงหมูบังกอนยา ไปเลี้ยงหมูบังกอนนาอย่ายังเยยออกว่านะ
ทั้งเล่นทั้งกินพร้อมที่หมูนั่น
นางเอ้ยว่าโอ้น้อ
เดี๋ยวกระสู
งโอ้
มานี่
ยพี่น้องเอ้ย มันก็เป็นกับเป็นเรื่องของเรา
รถสามนี่ละ แกกันไป
คือว่ามามัดเอาขน่อยใช้น้ำดีบัดเนี่ยว่าไหนพีนี่มาประมาทใช้น้ำบัด โอ้เขาเป็นผู้พาไปแล้วบัดนี้ ไป เขามัดกูเราเด็กกว่า
พอ เจ้าอยากเป็นแม่คำกองไหมบ่
อยากเห็นเหรอเนาะใครไม่อยากเห็น
คำสั่ง
คิดว่าพอในสิบหา